ลงงานมือที่สามครับ เขาหอมรถไถซิ่งสวัสดีครับ ไอ้เมื่อนี้มี อยู่ข้างๆเป็นคูโบต้าครับ น่าจะ ดี ซี เจ็ดสิบ นะครับแต่แปลงทำสีใหม่ คนละทีมงานครับผม ย้อนแสงได้บัน ทีมงานเขาก็จะมีรถเกี่ยวคันหนึ่งนะครับ รถ ถอยเข่าคันหนึ่งเทรลเลอร์ลากแล้วก็ ยันมาสามเก่าของผมนะครับไว้ถ้า ดุดกันแท้ครับคือจังตัวนี้ครับ ทำทางครับ เอ่อเป็นคูโบต้านะครับ เมื่อนี้ก็น่าจะ อยู่ทงนี้แหละครับ โอ้แดดร้อนแต่เช้าครับ งานบ่ทันอังครับมื้อวานนี่ก็สิบสี่ไร่ ก็พอดีแรงๆเกี่ยวซ่าๆไปประมาณนี้แหละครับบ่ได้ ทีมงานเฮาสอใจเย็นอยู่แล้วครับ โหนะครับรถค่อยเขา อันนี้ก็ไว้ถ้าชนอย่างเดียวครับ ปีนี้แต่งรถมา มาค่อนข้างที่จะ สมบูรณ์แน่อยู่ครับ พี่ไก่รุ่นเลอลูกปืน รุ่นเลอลูกปืนรอน้ำแตกดูครับ ซื้อมาใส่กะ สองสามมือนะครับเพราะว่าเพิ่งมาใส่อุ่มปีไก่นี่มันหนัก บานปีนี้เพิ่นก็เลยยัดลูกปืนมา ไอ้โตละสามลูกเลยครับ ยัดมาเต็มเลย ดินยังมีน้ำยังมีความชื้นอยู่ครับ ก็แบบนี้ก็อันตรายครับ บวม ระวังแต่คลองขี้ไถนะครับคลองกลาง บางเจ้าไถไว้ก็เฮ็ดไว้ลึกๆไว้นะครับ มือแรกก็จมคลองขี้ไถครับคลองกลาง ทางนี้ก็คูโบต้านะครับ คนละเจ้า อยู่นี่มีสองเจ้านะครับทงนี่ สามสามเจ้ากับไอ้คูโบต้าเกี่ยวครับ แต่ว่าเพิ่นเป็นพี่น้องกันนะครับอยู่นี่ น่าจะเกี่ยวน้ำกันเบิดอยู่ครับ ก็สิค่ำอยู่นี่ละมื้อนี้ จริงๆผู้ปีบ่ทันได้พอเกี่ยวหรอกครับเพราะว่า นี่มันยังเขียวๆบ่ทันแห้งคักนะบ่ทันกรอบคักนะครับเพียงแต่ว่า เอ่อปีนี้คน แล่นนำราคาครับ ราคามันสิลงครับตอนนี้สิบเอ็ดบาทห้าสิบประมาณนั้นนะครับ คือพ่อ อีกจักอาทิตย์หน้าน่าจะ สิบบาทนะครับน่าจะสิบบาทลงนะครับ เห็นไหมครับมันกระดกกระดกข้องกี่ไทยครับ คล้ายๆว่า ปันหน้าบ่หาบนะครับ ตอนนี้ก็เก้าโมงแล้วนะครับยังไม่ได้อ่าได้กินข้าวเช้าเลยนะครับ ทีมงานนะครับ ใหญ่รถมากก็ลงเลย อ่าจักเจ้าของหน้าสีเลี้ยงหรือสีหากินเองครับ บางหม่องกับเจ้าของหน้าเลี้ยงอยู่ครับบางหม่องกับหากินเองครับ เดี๋ยวมาดูรอบสุดท้ายครับ เสียงตู้เบานะครับ บนักนะครับ ว่าก็เฟื่องมันกับบ่หนานำ มันบ่ค่อยมีใบนะครับ คูโบต้าทำงานอยู่ฝั่งโน้นนะครับ ครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ